คุณทั้งหลายครับ เรื่องราวเมื่อวาน เราได้เล่าเรื่องที่องค์หลวงตาบุญส่งนะท่านมอบหนังสือให้ชุดใหญ่ แล้วมันเป็นหนังสือที่ ใช้คำว่า ดีมากๆนะครับดีมากๆ ปรากฏรวมด้วยสมุดสติ5เล่มสำหรับลูกเณรให้เรียนหนังสือ เรื่องราวของอาจารย์แสงจันทร์ชื่อหนังสือชื่อว่าแสงธรรมแสงจันทร์ อันนี้ น่าจะเป็นเล่มท้ายๆที่ท่านเก็บไว้เลยอะเพราะทำตั้งแต่ปี51เนี่ย ท่านก็มอบให้ เป็นของรัก มอบเรื่องราวคนที่ท่านรักให้ ส่วนอันนี้เป็นพระพุทธมนต์ตามรอยบาทพระศาสดาพุทธภูมิ พิมพ์โดยมูลนิธิ อาจารย์แสงจันทร์หวังวัฒนากูลแล้วก็มูลนิธิหลวงปู่เกตซึ่งเป็นพ่อแม่ครูอาจารย์ ก็พิมพ์ตั้งแต่ปี59แล้วตอนที่ ก่อนที่พระอาจารย์บุญส่งจะกลับมาอยู่ที่วัดมหาธาตุถาวร เนี่ยนะครับ ท่านก็ขึ้นมาว่าสัพพะทานังธรรมะทานังชินาติด้วยการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง สัจจะนี้เป็นจริงเสมอนะครับคุณทั้งหลายสัพพะรสังธรรมรโสชินาติรสแห่งธรรมชนะรสทั้งปวง นี่นะครับ คุณทั้งหลายอ้าวกระแตบอกว่าพุทธภูมิแรกก็มาจาก388พุทธภูมิ2ก็388ก็มา นี่ไม่เรียกว่าของคู่บุญจะเรียกว่าอะไรเนาะ ต่อให้วันหน้าจะต้องเปลี่ยนแปลง ลิขสิทธิ์สงสัยต้องเก็บป้ายนี้ไว้เนาะ <laughs> ต้องเก็บป้ายนี้ไว้นะ คุณทั้งหลายครับ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้นอยู่ที่เชตวันมหาวิหารเมืองสาวัตถีได้ทรงตรัสธรรมปริยายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมตตาอันเป็นไปเพื่อความหลุดพ้นแห่งจิตนี้ อันบุคคลบำเพ็ญจนคุ้นแล้วทำให้มากแล้วทำให้ชำนาญแล้วให้เป็นยวดยานของใจตั้งไว้เป็นนิจอันบุคคลสั่งสมอบรมแล้วบำเพ็ญแล้วจะมีอานิสงส์11ประการ คนผู้นั้นย่อมหลับอยู่ก็เป็นสุขตื่นมาก็เป็นสุข เป็นคนไม่ฝันร้ายเป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลายเป็นที่รักของอามนุษย์ทั้งหลายด้วย เทวดาย่อมตามคุ้มครองรักษาแม้นไฟก็ดียาพิษก็ดีสัตราก็ดีจะทำอันตรายเขาไม่ได้จิตของเขาจะเป็นสมาธิเร็วมากผิวหน้าผิวพรรณเขาผ่องใสใจเขาสงบมีสติเป็นคนไม่ลุ่มหลง ในการทำการกิริยาคือตายและครั้นยังไม่บรรลุคุณวิเศษแห่งพระนิพพานจะเป็นผู้เข้าถึงซึ่งพรหมโลกใครมีจิตเมตตาเป็นเนืองนิดคนนั้นไปถึงพรหมโลก เพราะพรหมโลกนั้นไปด้วยพรหมวิหารสี่พรหมวิหารสี่มีเมตตาเป็นกระดุมเม็ดที่หนึ่งใครไม่มีเมตตาพรหมโลกข้ออื่นหรือพรหมวิหารสี่ข้ออื่นไม่เกิดครับ ไม่เกิด คุณทั้งหลายฟังเรื่องนี้ให้ดีครับ ธรรมะ อยู่ใต้ต้นไม้ ต้นไม้นั้นพลันมีค่าคุณเคยเห็นป้ายธรรมะที่ติดตามที่ต้นไม้ไหม ธรรมะถ้าเกิดในคนคนคนนั้นจะมีค่าคนไหนมีธรรมะคนนั้นเป็นคนมีคุณค่าอันนี้ก็จริง ธรรมะจะอยู่ที่ใดจะเกิดความมีค่าขึ้นที่นั่นที่ไหนมีธรรมะที่นั่นมีค่าอันนี้จริงมากๆดังนั้น ธรรมะจึงเป็นของสุดยอดที่เราทั้งหลายได้ควรน้อมเข้าสู่ตน เรื่องราวเรื่องนี้ดีจริงๆครับคุณทั้งหลาย ในการที่คุณกล่าวว่านะโมตัสสะภะคะวะโต มันแปลว่าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อรหะโตแปลว่าผู้ไกลจากกิเลสคือความเป็นอรหันต์ สัมมาสัมพุทธัสสะแปลว่าตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองคุณเห็นคำว่าสัมมาสัมพุทธเมื่อไหร่แปลว่าโดยพระองค์เอง แม้นกล่าวครั้งที่สอง แม้นกล่าวครั้งที่สาม จึงหมายรวมใจในความนอบน้อมทั้งกาลอดีตปัจจุบันและอนาคตไม่ว่าเวลาใดๆ เราจักนอบน้อมในปุพพภาคนมการ คือนะโมตัสสะ ครั้นเมื่อคุณสรรเสริญพระพุทธคุณแล้วไซ ขึ้นด้วยว่าโยโซตถาคโต พระตถาคตเจ้านั้นพระองค์ใด อรหังสัมมาสัมพุทโธ เป็นพระผู้ ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองคำเดิม วิชาจรณะสัมปันโนถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะเป็นสุขโตด้วยเป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทูด้วยรู้โลกอย่างแจ่มแจ้งชัด อนุตตโรเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้ปุริสธรรมสารถิ อย่างไม่มีใครยิ่งไปกว่า สัทธาเทวมนุษย์สานังเป็นครูผู้สอนแข่งมนุษย์และเทวดาพุทโธจึงเป็นผู้ตื่นผู้รู้ผู้เบิกบานพุทโธแปลว่าตื่นรู้และเบิกบาน ดังนั้นใครบอกนับถือศาสนาพุทธถ้าเป็นคนไม่ตื่นเป็นคนไม่รู้เป็นคนไม่เบิกบานแปลว่ายังเป็นพุทธที่ไม่เต็มกำลัง เราจึงเพียรทำให้เราตื่น รู้และเบิกบานรู้ในพระธรรมคำสอนที่สอนรู้ในสิ่งที่ควรดำเนินรู้ในสิ่งใดอันเป็นประโยชน์สิ่งใดอันไม่เป็นประโยชน์รู้ว่าจะสร้างสิ่งประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับโลกธาตุนี้อย่างไร คุณทั้งหลาย ปิดท้ายด้วยคำว่าภัควาจึงเป็นผู้มีคำจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ด้วยพระองค์เอง โยอิมังโลกังสเทวกังสมารกังสะพรามกังสัสสมณะพรามณิง ปะชังสเทวสังมนุสสังสยังอภิญญาสัจฉิกตวาปเวเทสิ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดได้ทรงทำความดับทุกข์ให้แจ้งด้วยพระปัญญาอันยิ่งเองแล้ว เจ๋งมากนะครับเนี่ย พระปัญญาอันยิ่งเองแล้วคือปัญญาที่เป็นสุดยอดด้วยพระองค์เองแล้ว ทรงสอนโลกนี้ด้วย สอนพระพรหมด้วยสอนมารด้วยสอนหมู่สัตว์และสอนเหล่าสมณะพราหมณ์ทั้งหลาย สอนเทวดาและมนุษย์ให้รู้ตามได้คำนี้เลยครับให้รู้ตามได้หลักการของศาสนาพุทธจึงทำให้รู้ตามได้ครับ ท่านทั้งหลาย โยธัมมังเทเสสิ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดทรงแสดงธรรมแล้วอาทิกัลยาณังไพเราะในเบื้องต้น มัชเชกัลยาณังไพเราะในท่ามกลาง ปริโยสานกัลยาณังไพเราะในที่สุด ทุกสิ่งของธรรมะในศาสนาพุทธมีหยาบอ่อนแก่ละเอียดมีเบื้องต้นเบื้องกลางที่สุดเป็นอย่างนี้เสมอ เป็นขั้นเป็นตอน สัทธังสัพยัญชนะเกวละปริปุณังปริสุทธังพรหมจริยังปกาเสสิ ทรงประกาศพรหมจรรย์คือแบบแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐบริบูรณ์บริสุทธิ์สิ้นเชิง พร้อมด้วยอรรถะและพยัญชนะสว่างไสว ตามหังภควันตังอภิปูชยามิคนเดียว ตามหังภควันตังอภิปูชยามะหลายคน ข้าพเจ้าหรือข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาอย่างยิ่งด้วยพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ตามหังภควันตังศิรสานามามิ ตามหังภควันตังศิรสานามามะ ข้าพเจ้าหรือข้าพเจ้าทั้งหลายนอบน้อมต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงก้าวและคุณก็กราบครับ นี่แหละเวลาสวดมนต์มันจึงเกิดปิติเพราะเราสวดอย่างเข้าใจแต่ไม่ได้แปลทุกคำมันแปลด้วยองค์รวมของมันในการสวดมนต์เจริญภาวนา นี่คือบุญญาและบารมีที่ปรากฏรูปปรากฏผลคุณทั้งหลาย หลวงตาก็รวบรวมคำเหล่านี้ไว้เยอะนะก็เพื่อให้หลวงตาได้บุญสูงสุดเดี๋ยวผมจะพกไปที่พุทธภูมิด้วย ท่านทั้งหลายครับ มีสิ่งที่หลวงตาบันทึกไว้เป็นข้อธรรมท่านเป็นนักวิชาการท่านเป็นครูมาทั้งชีวิตท่านเขียนไว้ ชีวิตนี้จะมีมลทินอยู่8ประการ ประการที่1มนมีไว้แต่ไม่ท่องบนนั่นน่ะมลทิน มนแรกเป็นมอม้านอหนูตอเต่า การันคือมนบทสวดมนต์ มนมีไว้ ไม่ท่องบนเป็นมลทิน2ครับ เรือนมีไว้ไม่หมั่นปัดกวาดเช็ดถูเป็นมลทิน3ครับความเกียจคร้านมีไว้เมื่อไหร่เป็นมลทินของผิวพรรณคนไม่อาบน้ำคนไม่ล้างหน้าคนไม่แปรงฟันผิวพรรณมันก็ หมองเศร้าถูกต้อง4นั้นคือความประมาทเป็นมลทินของผู้รักษาเราเป็นผู้รักษาไหมชีวิตเนี่ยคุณเป็นผู้รักษาไหม คุณเป็นผู้รักษาอะไรบ้างคุณเป็นผู้รักษาชีวิตไหม รักษาชีวิตตัวเองคุณเป็นผู้รักษา ผลประโยชน์ของธุรกิจไหมคุณเป็นผู้รักษา หน้าที่การงานรักษา บ้านรักษาเรือนรักษาสมบัติไหม ถ้าเราเป็นผู้รักษาแล้วเอาความประมาทไปใส่พังทุกเรื่องครับ เอาความประมาทไปใส่เรื่องอะไรพังทุกเรื่องธรรมปัญญาจึงเน้นย้ำเรื่องความไม่ประมาทและทำบุญแบบเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำทีละอย่าง บุญดีนะมีมากมายเยอะแยะแต่เหตุแห่งบุญสัมพันธ์ทั้งหลายจะเกิดขึ้นเมื่อเรามีบุญสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องและเมื่อเกี่ยวกับบุญใดก็ทำบุญนั้นให้สำเร็จ นี่คือหลักการของเราโดยไม่รอช้าและไม่ประมาท คุณทั้งหลาย มลทินประการที่5หลวงตาบันทึกไว้ว่าความประพฤติชั่ว เป็นมลทินของมนุษย์หญิงชายครับ เมื่อไหร่ที่ทำชั่วชีวิตมีมลทินไม่ต้องบอกแบบต่อให้มีคนรู้หรือไม่มีคนรู้มันก็เป็นความชั่ว เขา ทำบุญกันตัวเองไปขโมยตู้บริจาค มลทินเกิดไหมเกิด แต่ธรรมปัญญาเขาไปทำบุญกัน แม่ชีมาบอกคุณโยม ตู้นี้ต้องยกเข้าแต่แม่ชีไม่มีแรง คุณอ้วยกโดยที่ไม่คิดอะไรเลยยกอุ้มตู้บริจาคเอาไปเก็บให้ วันนี้ที่388ให้ผลเขาไม่ต้องแปลกใจหรอก มันคือเรื่องที่เขาต้องได้ แต่เขาก็ทำเหตุของเขาเอง ทะเบียนก็ทะเบียนรถเขา <laughs> เขาก็ได้ ก็ตามนั้น ส่วนคนที่ไม่ได้ก็คุณไม่ได้ทำเหตุไว้คุณก็ไม่ได้ มลทินประการที่6ความตระหนี่เป็นมลทินของผู้ให้นี่แหละคำนี้แหละ พอเป็นผู้ให้แล้วยังมาตระหนี่ยังมากักกักเหนียวเหนียว แจกันเขามี6ใบ ก็เอาดอกไม้ใส่ๆให้ครบ6ดอกแล้วกัน มันไม่ได้ไงคุณนี่ถวายพระพุทธเจ้านะในพระอุโบสถของ วัดหลวงพระอารามหลวง มันต้องเต็มกำลังอ่ะพระศรีสรรเพชญประดิษฐานอยู่ใหญ่โตโอฬารอยู่นั้น ใส่ดอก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 ไว้เสร็จเนี่ยถวายละ มันก็ให้นะ แต่มันไม่ได้ไง เพราะทำด้วยความตระหนี่ ขันแม้นเมื่อเราไม่ตระหนี่เราเป็นผู้ให้ยิ่งให้จึงยิ่งได้มันคือตรงนี้ คุณทั้งหลาย มลทินประการที่7อกุศลธรรมทั้งหลาย อันเป็นลามกเป็นมลทินในโลกนี้และเป็นโลกหน้าและโลกไหนๆด้วยครับ อกุศลทุกตัว อกุศลที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไรบ้าง คุณเข้าใจเรื่องสุจริต10อย่าง ทุจริต10อย่างคือตรงข้ามกับสุจริต10อย่าง อะไรอาจารย์ อะไรคือทุจริต10คุณก็เปิด search ดูสิทุจริต10ทุจริต10ประการ จำแบบง่ายๆภาษามนุษย์ง่ายๆสั้นๆ1ฆ่าสัตว์1ฆ่าสัตว์2ลักทรัพย์3ประพฤติผิดในกามศีล3ข้อแรกมาแล้วฮะ ขยายความศีลข้อ4เป็น4เรื่อง ทุกทีคุณนึกว่าแค่พูดปดแต่ไม่ใช่ครับพูดปดก็ใช่พูดส่อเสียด พูดหยาบพูดเพ้อเจ้อ4อย่างพูดเพ้อเจ้อหมายรวมปรามาสพูดใส่ความพูดใส่ร้ายด้วย เพราะมันจะมีส่อเสียดกับคำหยาบปนอยู่อีกนี่ทุจริต ได้มาแล้ว7ข้อโอ้สบายแล้วอีก3ข้อทำยังไงนะ โลภอยากได้ของเขาพยาบาทปองร้ายเขามิจฉาทิฏฐิเห็นผิดเป็นชอบนึกว่าที่ทำเนี่ยถูกต้องแล้ว ใส่ร้ายสมณะใส่ร้ายผู้สร้างบุญใส่ร้ายผู้สร้างธรรมใส่ร้ายอาจารย์ ใส่ร้ายคนมีพระคุณ เป็นมิจฉาทิฏฐิทั้งหมดครบแล้วทุจริต10อยากลงแดน <laughs> อบายภูมิคุณทำให้ครบทุกข้อ ฆ่ามันทุกวันลักทรัพย์ทุกเรื่องประพฤติผิดในกามเต็มที่พูดเท็จเยอะๆส่อเสียดเยอะๆหยาบเยอะๆเพ้อเจ้อเยอะๆโลภอยากได้ทุกสิ่งทุกอย่าง พยาบาทปองร้ายมิจฉาทิฏฐิใส่ความ everything ลงแน่แน่ เคลียร์ไหมชัดเจน อ๋อสรุปว่าพอหนูมีศีลห้า หนูก็จะได้สุจริตมาอย่างต่ำ7ประการใช่แล้วในศีลห้ามันจะนำให้คุณ ไม่โลภไปด้วย เพราะมันเป็นความสละละและทำชีวิตให้เป็นปกติไม่พยาบาทไปด้วย แล้วก็ไม่เกิดมิจฉาทิฏฐิด้วยแค่มีศีลห้าครบถ้วนบริบูรณ์ สุจริต10เกิดกุศลกรรมบท10ก็เกิดด้วยโอ้ ธรรมะพุทธเจ้าจึงเกี่ยวเนื่องกันอย่างนี้คุณ นี่แหละคือเรื่องราว คุณทั้งหลายครับ ท่านก็ อธิบายความอะไรมากมาย แล้วก็นึกถึงวันที่แสดงปฐมเทศนาที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน คนวาดภาพนี้ชื่ออาจารย์กฤษณะสุริยการนะ เพื่อนกันเพื่อนผมเอง วาดไว้ติดวัดต่างๆมากมาย ทำมาสัมมาชีพด้วยการถวายภาพเนี้ยแก่วัดวาอารามแล้วก็มีเจ้าภาพบุญมาเป็นเจ้าภาพปิ้นผ้าใบเป็นเจ้าภาพเข้ากรอบอะไรเงี้ย ก็ทำกันมาหลายปีแล้วอาจารย์เขาทำอยู่เรื่อยๆ คุณทั้งหลายครับ คราวนี้มีปริศนาธรรมที่ปรากฏ ไหนๆเรามาตอนพุทธภูมิแล้วจะนำเรื่องราวพุทธภูมิมาพูดให้คุณฟังหน่อยว่า มีคำกล่าวว่า ดูกรอานนท์ นะอยู่ตรงไหนนะ ดูกรอานนท์ สังเวชนียสถานทั้ง4แห่ง เป็นสถานที่ที่กุลบุตรผู้มีศรัทธาควรไปดู ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาผู้มีศรัทธาจะมาดู แล้วรำลึกว่า ตถาคตประสูติที่นี่นะ ตถาคตตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณที่นี่ ตถาคตประกาศธรรมจักรอันยอดเยี่ยมที่นี่ตถาคตได้เสด็จดับขันธปรินิพพานด้วยอุปาทิเสสนิพพานณที่นี่ อานนท์ ชนเหล่าใดเหล่าหนึ่ง จาริกไปยังเจดีย์ที่ปรากฏในสี่ที่นี้จักมีจิตเลื่อมใส ครั้นเมื่อเขาตายไป ชนเหล่านั้นทั้งหมด จะบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ อันนี้คือเนื้อความในมหาปรินิพพานสูตรในทีฆมหาวรรคที่ 10/131 พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ชื่อนี้ คำว่ามหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็หมายถึงวัดมหาธาตุนี่แหละนี่คือที่กำเนิดนะครับคุณ วัดมหาธาตุคือที่กำเนิดของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย คุณทั้งหลายครับ จึงมีพูดไปถอดคติธรรมบอกว่า เราไปสักการะสี่สังเวช แต่ละที่ ได้ปริศนาธรรมหรือได้พลานุภาพอะไรบ้าง คุณทั้งหลายครับ เริ่มต้นที่ลุมพินีวันก่อนครับสถานที่ประสูตินะ สิ่ง3อย่างหรือพร3ประการนี้เกิดขึ้นกับคุณแน่นอน ข้อที่1ได้เห็นหลักชัยแห่งลุมพินีวัน ชีวิตย่อมดีมีหลักค้ำประกันว่าเราได้เกิดมาแล้ว 2. ได้ความเป็นเลิศประเสริฐสูงสุดเพราะเป็นที่ที่โพธิกุมารประกาศว่าเราเป็นผู้เลิศในโลก เราเป็นผู้ประเสริฐในโลกเราเป็นผู้เป็นใหญ่ที่สุดในโลก บัดนี้ ภพชาตินี้เป็นภพชาติสุดท้ายการเกิดใหม่ไม่มีอีกครับประกาศตรงนี้ครับ พรประการที่3จึงประกาศว่าพระองค์ได้979ไปข้างหน้าเราจะได้พรของความก้าวหน้าตามละรอยบาทของพระพุทธเจ้าครับนี่คือลุมพินีวันครับ ปีนี้วิสาขะเราจะได้ไปที่พุทธคยา นั่นคือที่ตรัสรู้ คุณทั้งหลาย อานิสงส์ของการไปพุทธคยาเราจะได้ปัญญาเป็นอาวุธครับ เรามีศาสตราวุธคือปัญญาวุธ ปัญญาเป็นอาวุธ จะประหัตประหารสิ่งที่เป็นกิเลสสิ่งที่ไม่รู้เรียกว่าอวิชชาให้สิ้นได้ เราไปที่ของปัญญาเราจึงได้ปัญญาเป็นอาวุธ เราไปมาไม่รู้กี่ครั้งกี่คราปัญญาเราพัฒนาขึ้นทุกครั้งนี่แหละคือการไปรับปัญญา 2. เมื่อไปที่พุทธคยาอานิสงส์ของความได้คือความรู้แจ้งแทงตลอดพระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงรู้แจ้งแทงตลอดทรงรู้แจ้งเห็นจริงทรงรู้ยิ่งเห็นตามในหลักธรรมคำสอนณจุดนี้ครับ อานิสงส์ประการที่3ที่พุทธคยา คุณจักได้ชัยชนะด้วยบารมีไม่มีพ่ายแพ้เพราะว่าพุทธเจ้าชนะมารก็ตรงนี้ครับ นี่คือการถอดรหัสปริศนาธรรมจากพุทธประวัติแล้วมานำสู่ความเป็นพรมงคล คุณทั้งหลาย แต่ละที่ของสี่สังเวยจึงมีความสำคัญและลึกซึ้งมากๆครั้นเมื่อเราได้ไปยังสารนาถในดินแดนของธรรมเมฆสถูป ในจุดของการตรัสรู้ที่ทรงแสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตรนั้น เราจะได้อานิสงส์เป็นพรมงคล3ประการครับประการที่1ย่อมได้บริวารเปิดมิตรและห่างไกลศัตรูคือยังไงครับ ได้บริวารก็คือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเดินจาริกมาพระองค์เดียว ปัญจวัคคีย์ทั้ง5ที่เคยดูแลมาตลอด6ปีนั้นทิ้งหนีมาทั้งสิ้นแล้ว เขาเปลี่ยนจากเป็นมิตรกลายมาเป็นคนที่ไม่พอใจคล้ายเป็นศัตรู แต่พระพุทธเจ้าเอาชนะด้วยธรรมะที่ประกาศว่าเรารู้ในธรรมอันเลิศนั้นแล้วเราตรัสรู้ธรรมนั้นแล้ว ขอเธอจงเงี่ยโสตสดับฟังถ้าไม่เงี่ยโสตไม่เงี่ยหูไปฟังก็ไม่รู้เรื่อง เหล่าปัญจวัคคีย์ทั้ง5จึงเงี่ยโสตไปฟัง เขาจึงได้เกิดเป็นพระโสดาบันรูปที่1เป็นพระสงฆ์องค์แรกของพระศาสนาคือพระโกณฑัญญะเปลี่ยนจากโกณฑัญญะเป็นอัญญาโกณฑัญญะ พระวัปปะจึงเกิดในคืนต่อมาพระภัททิยะพระมหานามะพระอัสสชิไล่ลำดับคืนต่อมาครั้นคืนที่5จึงครบ5อรหันต์ครับ เลเวลแรกเป็นโสดาบันก่อน คุณทั้งหลาย แล้วอย่างไรล่ะ แล้วอย่างไรล่ะ เปลี่ยนจากมิตรกลายเป็นศัตรูแล้วเปลี่ยนจากศัตรูกลับมาเป็นมิตรได้ก็เพราะบารมีนั้น และได้บริวารด้วย ได้บริวารเป็น5พระสงฆ์ชุดแรก ด้วยมีพระอัสสชิกำเนิด จึงได้เกิดมีพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะตามมา ด้วยพระองค์ประทับนั่งอยู่ณบริเวณของ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ยะสากุลบุตรเดินขุ่นข้องออกจากบ้านมาว่าที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอเดินมาจนถึงพุทธเจ้าพุทธเจ้าบอกว่ายะสะมาที่นี่สิที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้อง ยัสสะกุลบุตรเงี่ยโสตลงฟังบรรลุธรรมสิครับคุณ พ่อมาตามหาแม่มาตามหาเมียมาตามหาบรรลุธรรมไปด้วย มันเป็นอานิสงส์ต่อเนื่องกัน ที่นั่นจึงได้รับความไม่วุ่นวายและไม่ขัดข้องเป็นผล และ จักได้ดวงตาเห็นธรรมล้ำเลิศเพราะเป็นที่กำเนิดของดวงตาเห็นธรรมครับ สังเวชนียสถานที่4คือกุสินารา กุสินารานั้นเป็นแดนมหาปรินิพพาน มหาอานิสงส์พลานิสงส์เป็นพรมงคลคือ อายุยืนยาวหายป่วยไข้ คือยังไงครับ ไหนว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานตรงนี้คือจากไปไม่ใช่เหรอ ทำไมอายุยืนยาวหายป่วยไข้ เพราะพระองค์แสดงธรรมไว้ว่า ตถาคตนี้ได้สำเร็จวิชาอิทธิบาทภาวนา ครั้นจะมีอายุยืนอยู่เป็นกัปก็ย่อมอยู่ได้ แต่พระอานนท์นั้น ถูกมารนั้นบังใจด้วยเป็นเพียงพระโสดาบันจิตยังไม่บรรลุความเป็นอรหันต์อันสูงสุดยังมีเชื้อของกิเลสอยู่บ้างเบาๆมารอาศัยเหตุแห่งเบาๆนั้นบังใจว่า ครบกิจโสรส16คือ16ครั้งที่จะมีสิทธิ์นิมนต์ได้นิมนต์ให้อยู่อายุเป็นกัป ให้นิมนต์ได้แต่พระอานนท์ไม่ทูลนิมนต์กว่าจะนิมนต์แล้วพระเจ้านั้นปลงอายุสังขารไปแล้วครับ เมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปลงอายุสังขารแล้วจะไม่อาจ ถอนคำนั้นได้ จึงได้ประกาศว่าอีก3 เดือนข้างหน้าตถาคตจะปรินิพพานนั่นแหละ ความหมายคือว่าอิทธิบาทภาวนาเกิดขึ้นแล้วพระองค์ย่อมอยู่เป็นอายุยืนยาวได้ด้วย ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสานี่คือธรรมที่ทรงแสดงครับคุณทั้งหลาย พรมงคลประการต่อมาจึงเป็นการได้รับมรดกได้เป็นการยกฐานะเป็นทรัพย์อเนกประการเพราะสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ทรงยกให้ใครเป็นศาสดาแทนพระองค์ ทรงบอกว่าธรรมและวินัยนั้นจะเป็นศาสดาแทนเราเธอทั้งหลายจงพึงอยู่ในความไม่ประมาทนั้นเถิด ธรรมะของพระองค์รวมอยู่ในคำว่าไม่ประมาทนั้น จึงเป็นทรัพย์มรดกอันมากมายมีค่าไม่มีประมาณข้ามกาลเวลามาจนถึงยุคปัจจุบันที่คุณได้ยินอยู่ณเวลานี้แห่งพุทธชยันตี พรประการสุดท้ายของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหน้าที่ตรัสรู้หน้าที่ปรินิพพานนั้น พระองค์จึงได้พ้นจากเครื่องเสียดแทงกล่าวร้ายครับเราถูกคนกล่าวร้ายคนทำร้ายแม้นมันไม่ใช่ความจริงถ้าเราไปกลับมารับไว้มันก็เสียดแทง เราจึงวางมันไว้เสียหากแม้นเป็นคำจริงเราก็เอามาปรับปรุงตัวเสียหากแม้นไม่ใช่เป็นคำจริงก็ปล่อยมันไปเสีย เมื่อเราปล่อยมันวางได้ สี่สิ่งสำเร็จจึงสำเร็จสมปรารถนานี่คือมหาอานิสงส์ของสังเวชนียสถาน4ตำบลลุมพินีวันได้ชีวิตดีมีหลักประกัน ได้ความเป็นเลิศประเสริฐสูงสุดได้รับความก้าวหน้า พุทธคยาได้ปัญญาเป็นอาวุธได้ความรู้แจ้งแทงตลอดได้ชัยชนะด้วยบารมีไม่มีแพ้ พาราณสีได้บริวารเปิดมิตรห่างไกลศัตรูได้รับความไม่วุ่นวายความไม่ขัดข้องได้ดวงตาเห็นธรรมล้ำเลิศ กุสินารามหาปรินิพพานได้อายุยืนยาวหายความป่วยไข้ ได้รับมรดกได้ยกฐานะมีทรัพย์อเนกนานับประการและได้พ้นจากเครื่องเสียดแทงว่าร้ายทั้งปวง นี่แหละ หลวงตาบันทึกไว้ผมนำมาถ่ายทอดให้เป็นธรรมทานสัพพทานังธรรมทานังชินาติ ด้วยการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง สาธุสาธุสาธุ คุณทั้งหลายทุจริต10มันก็คืออกุศลกรรมบท10คือสิ่งที่ไม่ควรทำ10อย่างนั่นแหละ พระเจ้าก็ได้แสดงไว้อย่างชัดเจนชัดแจ้งยิ่งๆ คุณทั้งหลาย พระองค์จึงบอกไว้ว่าที่ ลุมพินีเสาหลักเสาชัยตั้งอยู่ อัคโคหะมัสมิโลกัสสะ เชโถหะมัสมิโลกัสสะ เซโถหะมัสมิโลกัสสะ อายมนะติมาเมชาตินัตถิธานิ ปุณณภโวติ นี่แหละคุณ ส่วนที่พุทธคยาก็จะตัดไว้ว่ากามังตะโจนหารูจะอทิฏฐิจะอวสิสตุ อุปสุสตุเมสรีเรสัพพันตังมะสโลหิ ตันติ ที่สารนาถก็กล่าวไว้ว่าจรถาภิกขเวจาริกังพหุชนหิตายะพหุชนสุขายะโลนานุกัมปายะพระพุทธเจ้าส่งพระสมณทูต60รูปออกไปว่าเธอทั้งหลายจงจาริกไปเพื่อความประโยชน์สุขแก่ของชนอย่าไปทางเดียวกันถึง2รูปไปเพียงองค์เดียว เผยแผ่ธรรมนี้ออกไปครับ การเวลาผ่านมา 2,568 บวกด้วย 45 ปี เรายังดำเนินกิจนี้อยู่ในฐานะฆราวาสประกาศธรรมครับ เราผิดตรงไหนมันไม่มีผิดดังนั้นเมื่อทำถูกจงปิติในสิ่งที่ถูกด้วยมหากตัญญูตาว่า ก็มีพระพุทธเจ้าทรงบังเกิด ก็ได้ทรงประกาศพระธรรมนั้นและได้มีพระสงฆ์สืบสานพระศาสนามาปวงข้าพเจ้าที่เป็นชนรุ่นหลังจึงได้รับธรรมสมบัตินั้นขอน้อมอนุโมทนาต่อพระรัตนตรัยทุกประการสาธุ สาธุ สาธุครับ เวลากราบพระรัตนตรัยทำจิตให้ได้แบบเมื่อกี้ครับ แล้วคุณจะได้พลังงานที่สูงมาก ไม่ใช่ว่าปลกปลกไปกราบหนึ่งพระพุทธกราบสองพระธรรมกราบสามพระสงฆ์อะไรเงี้ยกราบไปอย่างนั้นไม่รู้เรื่องอะไร มันได้อานิสงส์น้อย ถ้าจิตมันไม่น้อมตาม การแสดงออกและเป็นสิ่งที่เป็นผัสสะของมนุษย์ เกิดขึ้นทางความคิดคือจิตตะเป็นมโน เกิดขึ้นทางวจีคือวาจาคือการพูด เกิดขึ้นทางกายะคือการลงมือทำกระทำ <coughs> คิดแต่ไม่พูดสื่อสารไม่ได้ พูดโดยไม่คิดอาจพูดผิด ทำโดยไม่พูด ไม่มีใครที่จะสื่อสารว่าทำอะไร ดังนั้นความคิดคำพูดการกระทำจึงต้องตรงกัน แล้วเราก็ทำมาแล้ว 1,442 คืนในคืนนี้ฮะ นี่คือเรื่องราวนั้น